ก้องซด
พชร์มู สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
ค่ะโอ้โหมีอาหารหลากหลายเต็มไปหมดเลยพี่พศ
วันพฤหัสนี้
ค่ะ
ก้องซดพชร์มู แฟร์นะฮะณลานโปรโมชั่นชั้น
อ่า
G เซ็นทรัลพระราม 3ใครที่ชอบทานชอบกินชอบดื่มชอบอะไรไปเลยนะฮะจะมีรายงานก้องซดพชร์มู
อืม
แฟร์นะครับจะเป็นร้านอาหารที่เคยมาออกรายการเรา หลายๆร้านแล้วก็เป็นร้านอาหารที่ซื้อกลับบ้านก็ได้ทุกร้านซื้อกลับบ้านได้หมดแล้วก็เป็นร้านอาหารที่อร่อยๆอยู่ในวงการการชิมณขณะนี้นะครับก็จะมี
แล้วก็ร้านอร่อยอร่อยด้วย ใช่
Good Food Good Fin มีดูหมอด้วยนะ
พี่พศ มีกี่โมงวันที่ไหน21ถึงไหนวันที่21 ถึง
21 ถึงวันที่27ก็พูดไปแล้วนะ
พฤศจิกายนเนาะ
แค่หูไหม
แค่หูหน่อยสิขอยืมไหมแค่หูหน่อย
พูดไปแล้วนะ พูดไปแล้ว <laughs> เอาแค่อย่างอื่นนะผู้ชาย
<laughs> เอายังไงบ้างเล่าต่อสิ
อ้าวก็เล่าเองก็ได้นะ
อ่ะบอก
มาร่วมสัมผัสประสบการณ์อร่อยจนต้องกราบนะครับแล้วก็ดวงดีจนต้องบอกต่อนะครับพบกับร้านอร่อยๆร้านดังๆที่เคยมาออกรายการนี้พูดไปแล้วนะครับแต่บอกได้ว่าของกินเยอะมากดูบนโต๊ะนี้
เออ เออ พูดไปแล้ว นี่แค่ส่วนหนึ่งพี่พศนี่แค่ส่วนหนึ่ง
อย่าเข้าใกล้ฉันเยอะนะกล้องเพราะว่าหัวฉันล้านอยู่ตอนนี้
เออ ทำไมอ่ะ
กำลังปลูกอยู่
ปุ๋ยฮะ
เพราะว่าไปนั่นเนี่ยพี่ก้องไป ย้อมบ่อยอ่ะดูบนโต๊ะโอ้โห
โอ้เยอะมากเลยเนาะ
น่ากินทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะแนะนำเลยแล้วใครที่แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรชอบกินเขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้องไปต้องไปเป็นอ่า
ตัวกินตัวตึงในเรื่องการกินต้องไปเลยเพราะว่าจะไปเจอเราสองคนด้วย
ใช่
นะเพราะว่าพี่
วันที่แบบนี้พี่พศติดธุระอยู่ใช่ไหม
วันที่ เขาเรียกอะไรถ่ายหนังแต่เสาร์อาทิตย์น่าจะไป
ถ่ายหนัง ต้องไปต้องไป
นะเสาร์อาทิตย์น่าจะไปเรามาแนะนำอาหารเลยมาเพราะว่ายังมีอีกหลายเมนูประมาณ
อ่ะ ค่ะ
1,000 กว่าเมนู
ที่นู่น
แต่วันนี้เราแนะนำไม่หมดพัน
แค่ส่วนเดียว
อ่ะพี่ก้องถืออะไรอ่ะ
เข้าซอยก่อนเลยนี่เข้าซอยร้านไหนพี่พศ
ข้าวซอยสุริวงศ์อุ้ย
อ่า
นานแล้วนะข้าวซอยสุริวงศ์เนี่ย
นี่ สูตรต้นตำรับนะคะ
ใช่ 40 กว่าปีอ่ะรสชาติจากเชียงใหม่เลยแล้วมาจากเชียงใหม่เลยนะ
เออมี นี่โหมีเนื้อ
ข้าวซอยรสชาติเข้มข้นด้วยสมุนไพรกว่า10 ชนิดเนื้อไก่ชิ้นโต
เออหมู
อ้าวเขายังพูดไม่จบเนื้อไก่ชิ้นโตโชว์เนื้อไก่
นี่เนื้อไก่หน่อยค่ะ
ไม่ใช่วางเลยกล้องจับไม่ทันนะครับพี่ก้อง
เนื้อไก่ชิ้นโตค่ะ เดี๋ยวพี่ตี้ทำให้ค่ะ
เนื้อน่องลายหนานุ่มละลายในปาก
นี่
นะขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรน้ำข้นอร่อยนัว
นี่
เสิร์ฟพร้อมกับซี่โครงหมูดอกงิ้วและก็เครื่องเคียงครบรสชาติ
โอ้โห เยอะมาก
บอกเลยว่า
แล้ว
เหนือใต้อีสานออกตกเรามีหมด
ครบ
ค
อันนี้ค่ะพี่พศต่อไปค่ะอันนี้ค่ะ
รบงานเดียวแน่นๆไม่ถึงอาหารครบที่งานนี้งานเดียว
ครบไหม
ครบจบ
ต่อไปค่ะร้านอะไรพี่พศ
อันนี้ก็คือร้านตำนัวครัวลับย่านบางเขนอันนี้
ตำนัว อ่ะ พี่พศพูดเลยจะโชว์ให้ดู
ฉันไปกินประจำ
เออ
นะครับเอ้ย
นี่
ระหว่างยกอาหารโชว์กับพูดเนี่ยอันไหนมันเหนื่อยกว่ากัน
พี่พูดเลย
อ่ะนั้นฉันพูดนะ
อันนี้ตำองุ่นตำองุ่น
เบรกสองเธอเอาไปนะ
เออตำองุ่น
ความพิเศษของร้านอยู่ที่น้ำปลาร้าสูตรลับของทางร้านที่ปรุงได้นัวไม่มีกลิ่นคาว
เอามาปรุงกับเมนูต่างๆทั้งผลไม้รสเปรี้ยวต่างๆตามฤดูกาลเป็นเอกลักษณ์ของร้านตำนัวเขาค่ะเช่นนี้เพราะอันนี้อะไร
ครับ ตำองุ่นป่า
องุ่นป่านี่นะคะบอกอร่อยมากๆเลยเป็นองุ่นป่าเกาหลีกะปิปลาค่ะต่อไปเป็นตำมังคุดพี่พศตำมังคุดอันนี้
ตำมังคุดนี่
กะปิปลาร้าค่ะ
ต่อไปเป็นได้เนื้อย่างโคขุนยางโพคำ
มีอันนี้นี่
อันนี้ด้วยหรือเปล่า
อันนั้นอะไรอ่ะ
ก็เนื้อย่างเหมือนกัน ส่วนโคขุนเขาจะเสียบไม้
ตำลาวสาวอุดร100 บาทอันไหนอ่ะ
นี่
อันนี้มั้งอ่ะอันนี้
ตำหลวงพระบางนี่ไปชิมเลยไปตำกันในงานเลย
มีอันนี้
21-27 นี้งาน ก้องซดพชร์มูนะครับไปเลยแล้วก็มี
โอ้ อันนี้
ดูดวงด้วย
พี่คันย่าย่างไฟพอดอันนี้
อุ้ยน่ากินเลยพริกคันย่าคืออะไร
เป็นเนื้อส่วนหนึ่ง
อ๋อ
พี่คันย่าย่างไฟ
อ่ะต่อไปร้าน
จิงเจโบข้างพี่พศเลยนู้นเลย
จินเจอร์โบใครที่ชอบร้านดังย่านบรรทัดทองนะนี่
ขิง
เต้าหวยบัวลอยซุปต่างๆเป็นสูตรจากฮ่องกงอ้าวไหนว่ากล้องไหนเนี่ย
นี่ไงถือที่มือนะถือที่มือ
อ้าวเขาไม่
บัวลอยซุปต่างๆเป็นสูตรจากฮ่องกง 100% ส่วนผสมคั่วบดสดใหม่ทุกวันนะคะไม่ใส่สีและกลิ่นใดๆซุปเนียนมากหอมสูตรต้นตำรับมากๆเลย
เขามีซุปมันม่วงซุปฟักทองซุปงาดำนะ
เยอะมากๆพี่พศเปิดดูโอ้โห
นี่สามารถซื้อกลับบ้านได้เป็นแพ็คๆก้องซดพชร์มูแฟร์
มีบัวลอยไหมคะคุณพี่ขามีบัวลอยนมสดมันม่วงบัวลอยนมสดฟักทองแล้วก็บัวลอยซุปงาดำด้วยอันนี้คือร้านจิงเจอร์โบนะซึ่งเป็นร้านเด็ดของมัน
บอกเลยว่าของอร่อยๆต้องไปที่งานเราก้องซดพชร์มูแฟร์เพราะว่าเรานำแต่อาหารอร่อยๆมาให้ท่านผู้ชมฟัง
เยอะมาก
ต่อไป
พักเดี๋ยวช่วงหน้าอีกสามเมนู
พักเหรอโอ้ยอาหารอีกพันกว่าเมนูอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าอาหารเราเยอะแค่ไหนในงานก้องซดพชร์มูแฟร์
อีก 3 ร้าน ค่ะ
21-27 พฤศจิกายนนี้เซ็นทรัลพระราม 3 เบรกสักครู่ครับเดี๋ยวมาเจอกันต่อ
ค่ะ ก้องซด
พชร์มู
ฟูสมายเดนคลินมูสโฟมทำความสะอาดฟันปลอมและรีเทนเนอร์อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ก่อนใช้
อ้าวมาเลยงานก้องซดพชร์มูแฟร์นะครับวันที่
โอ้
21 วันพฤหัสนี้ถึงวันที่ 27 นะครับวันเปิดก็เปิดวันแรกเนี่ยพี่ก้องจะไปแต่พี่ติดงานแต่วันที่เสาร์อาทิตย์พี่จะไปดู
ค่ะ ไป 21ดาราไปเยอะด้วยหลายคนด้วยพี่ที่เปิดด้วย
ใช่ แล้วใครอยากกินอาหารนะไปเลยที่นี่
ไม่พลาด
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
พี่ว่านี่เป็นครั้งแรกของรายการเรานะ
ของ ใช่ของเยอะมากของเยอะมากบอกต่อด้วยนะไม่ใช่ไปกัน
ครั้งแรกเลยนะคะ
และต้องไปหลาย ๆ ครอบครัวไปนั่งกินเลยเขามีที่นั่งกินให้ไหม
ค่ะ มี
ซื้อกลับบ้านก็มีนะ
มี
เออไปเลย
อยากอะไรก็เอาเลยทำซิอ่ะร้านนี้ต่อไปพวกร้านกล่องดินสออยู่นี่
ใช่ ร้านที่น่าแนะนำส่วนใหญ่ร้านเราไม่ซ้ำกับที่อื่นนะร้านกล่องดินสออย่างเงี้ย
ไม่ซ้ำ มีอันนี้อยู่ที่ไหนพี่พศอยู่แถววัดบวร
โอ้ยขึ้นชื่อนะร้านเนี้ย
นี่ อันนี้คือ signature เขาค่ะแบบจะให้ดูค่ะเป็นนะคะเป็น เลมอนพายนี่ค่ะ
ใช่ นู่นกล้องนู้นป่ะ
มันไม่ เห็น
ไม่เห็นอะไรกระดาษมันบัง
เพราะมันมีที่เป็นบาง มันมีกระดาษบาง
ตายสงสารพี่ก้อง
เนี่ย เลมอนพายไซส์นี่329 บาท
จะก้มจะอะไรจะเงยก็กระดูดดังเดียวดาวเดียวดาว
แล้วนั่นอะไรคะ
ไอ้นี่ไงร้านอะไรนัดกล่องดินสอ
เหมือนกันของคน อันนี้เป็นเค้กสตรอเบอรี่ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ใช่ใกล้ปีใหม่แล้วเตรียมของฝากของฝันไปร้านนี้เลย
อันนี้ ค่ะอันนี้
อันนี้ก็ handmade ใช่ไหม
แฮม homemade homemade
homemade ไม่ใช่ handmade ก็ใช้มือทำอยู่แล้ว
อันนี้เป็น นี่สตรอเบอรี่เป็นเม็ดโอ้ยของเขาเยอะมากเพราะดู
น่ากินมาก
คุณดูสิอย่าใครมาแย่งเอานี่เค้กส้มอร่อยมากเค้กส้มเค้กส้มอร่อยมากเค้กส้มของเขานี่อร่อยมาก
นี่อันนี้นะอันนี้นะเนี่ยถือเป็นแบบนี้เลยนะไม่ต้องถือคุกกี้เป็นกระป๋องสังกะสีเลยนะ
มีน่ารักมาก
โดนเมาส์นะอันนี้แบบ สวยเนี่ยเห็นป่ะ
น่ารักมากแล้วมีเค้กกล่องดินสอนี่ไปยกทีมเลยนะคะคุณบอกก่อนเป็นครั้งแรกของรายการเรา
นี่ น่ารักเห็นไหม Merry Christmas Happy New Year ส่งให้คนรักคน
อันนี้เอากลับนะอันนี้เอากลับนะอันนี้เอากลับอย่าไปแย่งฉันนะ
หลง อย่าเพิ่งต่อไปเป็นอะไร
เขียวไข่กา
เขียวไข่กา
ร้านคุณนะร้านคุณน่ะ คุณพูดหรือจะไม่พูด
ร้านเขียวไข่กาพูดเลย
แกงเป็ดเอาแกงเป็ดก่อนแกงเป็ดนี่ค่ะแกงเป็ดย่างกับผลไม้มิชลิน7
แกงเผ็ดเป็ดย่าง
ปีซ้อนมี อันนี้
น้ำจิ้มหก
แกงเป็ดย่างนะคะอันนี้อร่อยมากเขาบอกเป็ดเนี่ยเขาซื้อจากที่อื่นมานะแต่อร่อยที่สุดเลยอันนี้อุ้ยไม่เห็นว่าตายแล้วไม่เห็นทำไงอ่ะ
ว้ายอะไร
เห็นไหมเอาเห็นแล้วเห็นแล้วอันนี้คือจุดเด่นก็คือไฮไลท์ที่สุดเลยจะทำมาคือเป็ดของอร่อยมากๆนิ่มมากและผลไม้หลากหลายชนิดมากๆเลยนะคะต่อไป
แล้วก็นี่ หมูชะพวงว่าขาหมูชะพวงกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆโอ
อะไรคะ นี่โอ้โห้
ย
เลิศ
ไปเลยไปเลย21นี้ที่เซ็นทรัลพระราม3 21 ถึง 27
อ่ะเขาแพ้ไปหาคุณละ
อ่ะ ไม่เอาแล้วเหนื่อย
อันนี้หมูฮองหมูฮองไม่ว่าหมูฮองหมูฮองอยู่ไปหมูฮอง
หมูฮ้องไม่ใช่เหรอ
แม่อาหารท้องถิ่นจากภูเก็ตมันเป็นหมักเครื่องเทศต้มจนเปื่อยเลยนะคะให้รสชาติได้รสความโอ้โหโดดเด่นมากๆทั้งความหวานความอร่อยไม่เหมือนเดิมค่ะ
เปื่อยไม่มีรอลินไม่มีรอเรือไม่ต้องกระดก
ได้ค่ะคุณครูอันนี้อะไรครับคุณครูปลาแห้งอะไรครับคุณ
ปลาแห้งแตงโมปลาแห้ง
ปลาช่อนแห้ง
เขามีชื่อของเขานี่แตงโมปลาแห้งมีชื่ออะไร
ถูกโขลกให้ละเอียดนำไปคั่วจนเป็นสีเหลืองทองพร้อมเสิร์ฟคู่กับแตงโมรสหวานฉ่ำ ต่อไปอะไรครับคุณโค้ชพจน์นี่
ทอดมันกุ้ง
<laughs> homemade รสชาติถึงเครื่องใช้เนื้อกุ้ง 90%
ใช่
ขนมพระพายว่าเป็นขนมไทยชาววังโบราณมีอันนี้ก็อร่อยเลิศประเสริฐศรี
เออ น่าทานมากเนี่ยน้องเอาอะไรบางกล่องบางอ่ะมือพันบางอ่ะ
อันนี้เลิศมาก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 
โอเค
อ่ะต่อไปร้านอะไรคะ
เขียวไข่กานะที่เขามีร้านอยู่71นี่
ร้านเวทมนต์วัดของคุณร้านเวทมนต์
เวทมนต์นะสามสาวเสียงดังตอนนั้นที่มารายการเรา
เนี่ยอยู่ไหนเวทมนต์อยู่ไหนอันนี้ไงขวามือสุด
นี่ไง ก็
ใช่
น้องน้องอะไรหมูเด้ง
หมูเด้ง
นี่ขนมเค้กหมูเด้งก็ไปแต่ที่ร้านก็จะมีมากกว่านี้จิ้งจกตุ๊กแก
โอ้เยอะไปหมดเลย
อะไรนะเฟรนช์ฟรายกินถุงเท้า
เยอะมากเลย
ลองไปดูว่ามันเป็นยังไง
อันนี้เป็นหมูเด้งนะคะเป็นเค้กเนยสดเน้นๆเลยนะ butter cake นุ่มนวลนะคะ
นายพี่ก้องลองเต้นใส่หมูเด้ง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 
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเลย <laughs> อันนี้นะคะจะเป็นแล้วมีมินิบราวนี่หมูเด้งลาวาบราวนี่หนึบแน่นสอดไส้ด้วยหมูอันนี้นูเทลล่าเยิ้มๆฟินสุดๆเลย
สอดไส้ด้วยหมูอะไรแต่มันเป็นขนมเค้ก
สอดไส้ด้วยนูเทลล่า พูดผิดไม่ได้เลยนะเนี่ยคอยจับผิดเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ฉันเป็นคุณครู
แล้วก็มินิบราวนี่ดูไบหมูเด้งค่ะพี่พศเป็นบราวนี่ที่มีทั้งถั่ว
ไหนนี่เหรอ ดูไบหมูเด้ง
เนยพิคาชิโออัลมอนด์และ คูนาฟากรุบกรอบประสานความอร่อยแบบตะวันออกกลางค่ะ
อย่าลืมไปนะแล้วว่าพวกสามสาวแม่มดจะไปกันเต็มงานในงานนี้
โอ้โหเสียงต้องดังมากเลยอ่ะ
อีกอันหนึ่งนี่เปล่าปูดองเปล่า
ไก่ย่าง อันนี้ไก่ย่างจีรพันธ์
เอาไก่ย่างจิรพันธ์โอ้โหอันนี้บอกเลยว่าไก่ย่างจิรพันธ์ข้าวหมกไก่นี่แบบ
โอ้โหนี่
ไม่มีร้านไหนทานเทียบเทียมได้
อร่อยที่สุด
เนื้อไก่อย่างเงี้ยเนื้อย่าง
พี่พศรู้นี่กี่บาทรู้ไหม
ไม่รู้
70 บาท
โอ้โหแบบข้าวเยอะมากนะครับไก่ก็ชิ้นแน่นๆไก่ย่างจิรพันธ์นี่ตั้งแต่ฉันเด็กๆเนี่ยนะพี่ก้อง
อันนี้อะไรผมก็รู้อันนี้200 บาท 220 โอ้โหคุณของเขาอร่อยมากๆเลย
ประมาณอายุเขามีมาหมื่นกว่าปี
ไม่ถึงมั้งคะแล้วไก่ย่างเนื้อทองนะคะ15
เหรอ
บาทค่ะ7ไม้นี่15 บาท
15 บาทถูกมาก
7 ไม้เนี่ย100ถูกมากๆเลยไก่ย่างเนื้อทอง
ตอนเด็กๆฉันชอบไปงานวัดไงงานภูเขาทองงานสมุทรปราการเนี่ยเขาจะมีไก่ย่างจิรพันธ์
พี่พศเหรอ นี่คือร้านไก่ย่างนี่เป็นแค่หนึ่งอีกส่วนหนึ่งเลยไหมโอ้เหลือเวลาอีกเรากลับมาที่ร้านหมูเด้งก่อนไหมเดี๋ยวอาหารเราหมด
หมูเด้งหมดแล้วนี่ไงอันนี้ไหมปูอ่อง
เดี๋ยวรอเบรกหน้า
เหรองั้นเราก็คุยกัน
อ่ะ ย้ำอีกทีว่าวันที่อะไหร
ย้ำ 21ถึงเมื่อไหร่นะ
27 พฤศจิกายน
เดือนนี้นะวันพฤหัสนี้แล้วเริ่มวันแรกอาหาร100 กว่าร้าน แล้วก็
ที่ร้านมีร้านดาราไปไหม
มีร้านดาราเยอะแยะไปหมดอร่อยแบบมีแบบว่าคือนั่งทานได้เลยซื้อเสร็จนั่งทานไม่หนำใจเอากลับบ้านนะครับของแบบ
สุดฤทธิ์สุดเดช
ใช่คนละสไตล์กับงานลิ้นติดโปรแฟร์นะจะมี
คนละแบบ
คนละแบบเพราะของเราเน้นนั่งกินนอนกิน
และนี่เป็นครั้งแรกของเราด้วยนะคะที่จัดนี้ต้องรีบไปกันเลยนะคะห้องแต่งตัวเตรียมตัวเมื่อเบรก3เดี๋ยวเราก็มาเอาของนะคะ
นะแล้ว <laughs> ก็มีดูดวงด้วยนะ
ค่ะ
ดูดวง
มีหมอมาเยอะแยะมากมายพี่พศ
กู๊ดฟู้ดมูฟินมีด้วยบอกเลยว่า
นี่
งานแฟร์ครั้งนี้อาหารอร่อยจนต้องกราบมีดาราไปกันเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
นะครับ เยอะแยะ
ดาราดังๆอะค่ะ แล้วก็หมอดูดังๆเยอะหลายคนเลยอ่ะพักกับพี่พศช่วงหน้าไหม
เอ้ยแล้วมันมีหนังประกอบฟิล์มไปไหมฟิล์ม
ฟิล์มไหน
ฟิล์มรัฐภูมิมีประกอบเขามีหนังประกอบ
ไม่ไป ไม่มีไม่ไป
คนจะได้เยอะๆไปแล้ว
ไม่ไปเบรก 3
มันยังไม่จบครับ เบรกสักครู่ครับ
ก้องซด
พชร์มู
อย่าลืมค่ะพี่พศต่อค่ะ
อ้าว 21 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้นะครับวันพฤหัสนี้ถึงพฤหัสหน้านะครับรายการก้องซด
ค่ะ
พชร์มู แฟร์นะครับที่เซ็นทรัลพระราม 3 ชั้น 1 ลานโปรโมชั่นชั้น G นะครับนี่ร้านกล่องดินสอขนมเค้กพร้อมต้อนรับ
โอ้
วันปีใหม่วันคริสต์มาสนี่เขาทำพิเศษเลย
พี่พศรู้ไหมว่าเนี้ยเปิดตัวในงานเราใช่ไหม
รู้เสร็จก็เมื่อกี้เขาบอก
เปิดตัวในงานเราเลยนะ
เปิดตัวในงานเราครั้งแรกเลยใครที่สนใจซื้อไปก็
นี่ น่ารักมากคุณพศ
นี่น่ารักมาก
โอ้ย เปิดตัวในงานเราเหมือนกันเนี่ย
เขาบอกเลยว่าเขาใช้อะไรนะ homemade เหรอ
homemade
ขายอยู่แถววัดบวรคนแน่นร้านทุกวันต้องเข้าคิวนะวันไหนเขาแบบเหนื่อยๆเขาก็หยุด
เนี่ย โห อันนี้ร้านกาแฟอันนี้กาแฟร้านกาแฟอันนี้โอ้โหน่ากินมากเลยคุณพศ ดูจีของเขาดีมากนี่เค้กอันนี้นะคะเปิดตัวในงานเรานะคะที่เซ็นทรัลพระราม 3นะคะ
ใช่งานก้องซด พชร์มู แฟร์อ่ะต่อไปเลยพี่ก้องอย่าช้า
อะไรคะ
แหนมนี่ไงแหนมหมูยอป้ามารีอุ้ย
แหนมข้าง อยู่ข้างพี่อ่ะข้างพี่อ่ะ
หมูยอเจ้าป้ามารีฉันกินประจำเขาไม่มีแป้งเลยนะนี่กรุบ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 โอ้เป็นเนื้อแบบ
พี่
หมูยอจาก แบบต้นตำรับหมูยอเลยนะฮะ
เขาบอกอร่อยมากๆเลยนะนุ่ม
พิถีพิถันคัดเลือกเนื้อหมูแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิในการรักษานะครับหมูยอนุ่มเด้งปราศจากสารกันบูดแพ็ค120รสพริกไทยดำรสกะเพราพริกสดรสไทยดำหนังหมูนี่ครับแหนมก็มีแหนมเห็ด3อย่างแหนมก็มีเห็ดภูฐานเห็ด
รสพริกไทยดำหนังหมู
หอมเห็ดโคนญี่ปุ่นแล้วก็เป็นเจ้าแรกที่ใช้ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ใช้ไรซ์เบอร์รี่ที่มีประโยชน์มากช่วยบำรุงสมองและอะไรเนี่ยถุงเล็ก 100ถุงใหญ่100
หลายอย่าง
200แหนมตุ้มนี่แหนมตุ้มอร่อยมาก
พี่ว่ากินนี้พี่ว่ากินแหนมตุ้มสิ
แหนมตุ้ม
ดูสิ
นี่แหนมตุ้มเล็กๆเนี่ย
เจ๊เนื้อส่วนสะโพกและหนังหมูที่ไม่มีมันเลยมาสับให้ละเอียดแล้วก็บรรจุเป็นเม็ดเล็กๆนะคะพอดีคำถุง100 บาทถุงใหญ่200 บาท
แหนมตุ้ม
นี่อันนี้มาก
อ่ะต่อไปดีกว่า
อันนี้ค่ะพี่พศ
ร้านเฮียหงีเยาวราช
อันนี
นะครั้บเฮียหงีกระเพาะปลาน้ำแดงเอากลับบ้านได้เลยถูกมาก80
กระเพาะปลา ตายตก
บาท
นี่เฮียหงีนี่
ที่อื่นขาย200ที่เฮียหลี
เดี๋ยวเปิดให้ดู
อ่ะกูว่าเดี๋ยวอ่านผิดแน่เลยเฮียหงี80
เฮียหงี
บาทนะครับกระเพาะปลาแท้คัดพิเศษชิ้นใหญ่เต็มคำรสชาติน้ำซุป
เปิด
ผ่านการเคี่ยวมากกว่า8 ชั่วโมง
เปิดไม่ได้
80 บาทเองกระเพาะปลาน้ำดีเนี่ย
ไปดูในงานแล้วกันเปิดไม่ได้
กระเพาะปลาน้ำแดงไม่ใช่น้ำดี
ไปดูในงานเปิดไม่ได้ไปดูในงานเองก็แล้วกัน
80บาท ถูกนะพี่ก้องมีปูมีอูกระเพาะปลาแท้ด้วยนะ
มีนี่คุณดูแน่นมาก
ที่อื่นขาย200นะที่นี่ขาย 80งานเรา
แล้วก็มีราดหน้าหมูหมัก60 บาทเป็นราดหน้าสูตรไข่แบบฮ่องกงไข่ก็เหมือนไข่ใช่ปอเปี๊ยะสดหน้าไข่60
แต่วันนี้ไม่ได้เอามา ไป
บาทด้วย
ยืนกินเฮียหงีที่เยาที่งานเราได้เลยก้องซดพชร์มูแฟร์
เอ่ยชื่อบ่อยนักเดี๋ยวก็พูดผิดหรอก
อ่ะ
ต่อไปอะไร
อะไร ปอเปี๊ยะสดหน้าไข่60 บาทร้านอนิชาขนมเปี๊ยะ
เฮีย
เนี่ย
คนละร้านนั่นของเฮียหยี คนละร้านพี่ยังหยีปอเปี๊ยะสดหน้าไข่60 บาท
ไม่มันเยอะจนอ่านไม่ถูกไงพี่ก้อง
อัน นี้
ฉันก็
อาริชาขนมเปี๊ยะอันนี้นี่อันนี้อาริชาขนมเปี๊ยะอันนี้
<laughs> แล้วอะไร
แล้วก็กุ้ยช่ายตลาดพลูอันนี้ทำมากว่า50 ปีแป้งจะ
อ่ะแล้วมันจะคนละร้านไงขนมเปี๊ยะ
ก็มันมีแค่นี้ขนมเปี๊ยะมีมาพูดแค่นี้
อ๋อมันบอกปอเปี๊ยะสดกูไปอ่านขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะกุยนี่อันนี้ร้านชายมีเขาบอกคุณดูนี่
ร้านอลิชาขนมเปี๊ยะ
อาโหดูอลังการมาก
น้องอย่าว่านะอายุมันเยอะแหละ
อันนี้เป็นกุ้ยช่ายตลาดพลู
ทำมากว่า50 ปีแป้งจะบางนุ่มไส้จะหอมไปเลยงานซดพชร์มูแฟร์ขนกลับบ้านไปกินกันที่บ้านต่อหรือไปนั่งกินกันที่นั่นก็ได้
กุ้ยช่ายมีกี่ไส้
กุ้ยช่ายมีหลายร้อยไส้มากมีผักบุ้ง
ไม่ใช่ มี4ไส้ อยู่นี่ ไส้กุ้ยช่ายผัก
พูดเองมันได้ไหมฉันเหนื่อยแล้ว
ไส้เผือกไส้หน่อไม้ไส้มันแก้วและมึงก็เขียนผิดอีนี่ขนมเปี๊ยะอยู่ตรงนั้นขนมเปี๊ยะอันนี้ ขนมเปี๊ยะเนี่ยนะมีทั้งหมด5ไส้ไส้ถั่วไข่เค็มไส้เผือกไส้มันม่วงไส้งาดำถั่วฟัก
จริงๆอ่ะเขาเขียนถูกแล้วแต่ฉันไปอ่านผิดเองร้านเฮียหงีอ่ะเขาขายปอบเปี๊ยะสดหน้าไข่
อ่ะต่อไปเครปเฮาส์ฟู้ดอยู่ไหนเครปอยู่ไหน
ไล่ทีมงานออกหรือไล่เราสองคนออกดี
เครปอยู่ไหน อ่ะข้างๆคุณน่ะนั่นน่ะ
อ๋อนี่ไง โอ้ยอะไรอ่ะ
เครปเฮาส์ฟู้ดแครปแกรป
อ๋อปูนาปูนานี่ปูนาน้ำใสปูนา ปูหนีบ
พูดดีไหมคะถูก
ปูหนีบปูนาถูกเลี้ยงด้วยน้ำสะอาดนะครับนี่มีปูดองนี่ปูดองสีดำนะครับแล้วก็ปูนาดองน้ำปลาหวานนี่
ใช่ไหม นี่ เขาบอกอร่อยมากพี่พลร้านนี้นะเป็น
ใช่อร่อยอร่อยฉันเคยกินแล้ว
มีอ่องทรงเครื่องด้วยที่โด่งดังในโซเชียล
อ่องทรงเครื่องปูนี่เป็นนี่
ที่ดังมากในโซเชียล
กลับบ้านไปกินเลยแล้วก็ขนมจีนน้ำยา
โอ้โหเขาบอกว่ามีของจริงอย่างนี้สุดยอดมากเลยนะเอาร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันเปล่า
อันนี้เด็ดสุดยอดมากๆเลย
นะ อันนี้ ร้านปูนาเจ้านี้อร่อย
นี่เขาชื่อร้านแคลบเฮาส์ฟู้ด
นะครับไปกินเลย
โซนนี้พี่พลเนี่ยแคลบ
แครบที่แปลว่าปูเหรอ
ใช่ไหม อ๋อแคลบอยู่ปู
นะ
อ่ะ
อ่ะ
ทั้งหมดนี้พร้อมเหล่าดารา
เจอกันที่งานก้องซดพชร์มู แฟร์ 21-27 พฤศจิกายนนี้ 2567 ลานโปรโมชั่นชั้น G เซ็นทรัลพระราม 3อ่ะแล้วของลิลลี่หงีไม่ไปเหรอ
ลิลลี่เหงียนไม่ได้ไปลิลลี่หงีนะลิลลี่เหงียน
ฉันอุตส่าห์ไปถ่ายหนังนะจะให้เขาไปงาน
แล้วไม่เฮียหงี อ้าวเหรอ เอาไม่รู้เขาพี่ไม่บอกเขาล่ะ
ไปขายน้ำปลาร้าเนี่ยลิลลี่เหงียน
อย่าบอกไม่งานนะคะเรามีบูธดาราเซฟเยอะมากมายพี่พศค่ะ
จะสินค้าบุญนาถานอกจากนั้นก็มีสินค้าบุญนาถาวัดพระบาทน้ำพุไปกินเสร็จทำบุญเสร็จดูดวงเสร็จกลับบ้านซื้อกลับบ้านนะครับมีหลายๆอย่างแล้วก็มีเพิ่มมาอีก
มีสมูทตี้นะคะดีใจใบผัดไทยดีใจดีดีทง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 
ธงไทย
ทงทงฉ่ำ
จากทงทงมกจกนะครับท็อปโฮมเมด by ท็อปดารณีนิต
อันนี้เนื้อแดดเดียวกับหมูแดดเดียว
บรินินุชก๋วยเตี๋ยวเรือลำพาย by เฟิร์สเอกพงศ์ข้าวมันไก่กระตาก
นะครับมีน้องหวานเบเกอรี่ by น้องหวานซาซ่า
เปรี้ยวซ่าปลาระเบิด by เปรี้ยว AF
แฟนหล่อมากพี่เอกช่อง7
ใคร
แฟนเปรี้ยวอ่ะ หล่อเป็นแฟนพระเอกช่อง7
คนไหนอีเปรี้ยว
ไปดูสิไม่รู้กันเลย
มันนั่งคุยกันเลยไหม
น่ากินมาก
ฮังเกอร์บังอร่อยมากเต็มคำโดยอะตอมนะครับแม่จวงยกนิ้ว by จุ๊บแจงน้ำพริกปุย
แสบปาก
โดยปุยฝ้าย AF สยามซาไทยโดยเด่นคุณนะครับพูดกับหมอดูเยอะแยะไปหมดนะหมอพี่พิมพ์หมอมาสเตอร์วันที่21นะมอเตอร์พัดไปดูหมออาจารย์นิ่มนะครับ
เทวจิตสิทธิปู
21 22ก็คืออาจารย์นำเสพบุคคลแต่ไม่มีแต่งานเราบอกเลยว่าไม่มีดูฮวงจุ้ย
และหมอบีทุตสื่อวิญญาณ 22 23ใครพี่ว่าอาจารย์เต้ยพรหมยานและอาจารย์ไว้เปิดดวงคนนี้หล่อมาก
เพราะ หมอฮวงจุ้ยไม่อยู่ 24หมอแก้วแม่นชัวร์แล้วก็หมอหมิงเปิดบุพกรรม
25ดูดวงกับดาราอาจารย์ดารานาถและแม่หมอลูกแก้ว
ได้แหละไปดูที่งานดีกว่าพี่ก้องเขาไม่จำหรอกคนทางบ้านอ่ะไปกินยังไงเจอใครก็ดูคนนั้นแหละ
ไม่เขาไปฟังคำพูดบ่าย 2 4 โมงเย็นเขาขึ้นเวที
อย่าลืมไปกันนะเรานานๆจะจัดให้
พวกนี้ขึ้นเวที
กินอาหารอร่อยก่อนปีใหม่ชีวิตก็จะมีความสุขแล้วซื้อขนมครกขนมเค้กไปเตรียมพร้อมเลยติดต่อกันไปแจกของปีใหม่เลี้ยงรับพวกส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะเลี้ยงนอกอะไรนะพี่ก้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ เอา เรียกนะ
รับเลี้ยงอะไรนอกอะไรนะ
นอกสถานที่จัดเลี้ยงนอกสถานที่
จัดเลี้ยงนอกที่อ้าว
ที่ห้องแต่งตัวเตรียมจานกับแป๊บด้วยทีมนายเอ็นเตรียมจานมาด้วยนะคะจานกับช้อนส้อมมาด้วย <coughs> ของเยอะมาช่วยกันหน่อยเลยลูก
ขอบคุณร้านอาหารทั้งหมดที่นำมาโชว์ในวันนี้แต่ถ้าจะไปดูของจริงต้องวันที่ 21 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้ 21 กี่โมงนะพี่ก้องเปิดงาน
เริ่มเนี่ยเปิดห้าง
ห้างเปิดเมื่อไหร่งานเปิดเมื่อนั้นนะครับลานโปรโมชั่นชั้น G เซ็นทรัลพระราม 3 ไปกันเยอะๆเดี๋ยวเผื่อเราจะได้จัด งานต่างๆใกล้บ้านท่านนะฮะก็ก้องซด พชร์มู แฟร์ครั้งแรก นะครับก็เป็นไปเป็นกำลังใจกันถ้าอยากให้เราสองคนยืนเมาส์กันอย่างนี้ทุกวันทุกวันก็ต้องไปงานนี้แหละ
เอากลับบ้าน
ไม่งั้นก็โอ๊ยตายแล้วทำไม งกอย่างนี้ล่ะ อ้าว
เจอกันค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
กลับบ้านก่อนนะได้ของแล้ว
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ ก้องซด
พชร์มู